อ้อนทั้งวันยังไหวไหม darling มา sugar daddy หมดใจลาที่พาให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมา sugar daddy หมดใจลาที่พาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ No no my darling ooh no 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 darling
Yo it's me Y Y Y ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบ แปะซับปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบโอมากาเสะ chef's table ชั้นดี เชิญกอร์ดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ
ถ้าฟ้าต้องเสีย
พี่แนนขยับให้น้องเดินหน่อยค่ะพี่แนน
แจ๊บหมวกกันน็อกหมวกแจ๊บยังขาดหมวกกระเป๋าด้วยโอ้โหหนาวแล้วอะ
เอาแก๊ปแก๊ปแก๊ป
เดี๋ยวรอผู้เข้าประกวดเราอีกหนึ่งท่านน้องปอน
เอ้าไม่ใช่
กำลังเตรียมใส่ถุงมืออยู่
ไม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊แนนห้วยขวางค่ะ แก๊ปสาว ส่งทุกอย่างค่ะ
โอเคอ่ะต่อไปท่านต่อไปค่ะ
รองเท้าเพียงวันนี้ค่ะเคอรี่อ่ะ
สวัสดีครับ ผมนัทบากระสอ โหลพี่5นาทีถึงนะครับ มีไม่ขึ้นมาส่ง199ฮะ199อ๋อโอเควางให้ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวท่านแรกเมื่อกี้ไม่เห็นมีมาให้เลย เออยังไงอะต้องเสิร์ฟให้ครบทุกคนดิ
ได้นะเจ๊
ท่านแรกกินก่อนอ่ะท่านแรกไปกินก่อนเร็วเมื่อกี้นี้
อ่ะร้อนเงินมาหาเจ๊แวว
ไปกินเองด้วยนะ
อ่อนๆอ่อนๆเอามาส่งของ
เฮ้ยเอ้ยพี่อย่าเยอะ เร็ว สาวๆกัปตันคุณจะเป็นลมแล้ว กัปตันต้องปูน
อ่ะท่านต่อไปมาอยู่ไหนคะท่านต่อไปเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊ต่ายบางเขนนะคะ
เออ
ได้เด็กไปดูแลก็ต้องมา
เดี๋ยวนะแม่ได้ข่าวว่า มีอยู่หรือเปล่า
มีเด็กในสังกัดค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิมนะคะ
ดีมาข้างหน้าอีกลูกมาตรงกลางลูก
ได้โฟ15ค่ะ
โอ้ยเด็กใหม่มันร้ายว่ะ อ่ะต่อไปท่านต่อไปค่ะท่านต่อไปค่ะ
กินเลยอ่ะ
เอาหมดหมดแก้วเออ อ่ะท่านต่อไปเชิญตรงกลางค่ะตรงกลางตรงกลางค่ะ
เอาไปเลยเอารางวัลไปเลย
คนนี้ค่ะ Hello Universal I am the team you again.
เออยั่วค่ะหมดค่ะ
มาจากสายการบิน
อะไรอะไรอย่าตายไปอย่าตายไป
มาจากสายการบินกะอีแอร์ไลน์
โอเคค่ะโอ้ เอากินค่ะดกก่อนดก อ่ะหมดแก้ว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  อ่ะท่านต่อไปค่ะเชิญ
สนใจเข้าสังกัดไหมคะ
ท่านต่อไปเชิญตรงกลางเลยค่ะ
ถ้าบินกับอันนี้จะรอดใช่ไหม
รอดค่ะ ได้ค่ะโอเคไปข้างหน้าค่ะข้างหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมุยมุยมุยค่ะ
เอออยากตบค่ะ
ขอให้ทุกคนพูดตามนะคะ มุยมุยมุยจงมีแต่ยัง ทำไมนะคะโมเอะโมเอะโมเอะขอให้วันนี้มีแต่ความสุข
อ่ะพูดค่ะหนึ่งสองสาม
โบย
ขอให้วันนี้มีแต่ความสุข
เหมือนญี่ปุ่นมาเองอะคำถามเป็นคณะกรรมการอยาก
อ่ะไปไปไปเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญ
จะเอาคำถามในแก้วหรือคำถามเอง
เอาคำถามในแก้วก่อน
อ่ะโอเคอ่ะพี่เก๋เอามาให้พี่เก๋หน่อยค่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ่ะพี่เก๋หยิบให้คนแรกหยิบก่อนเลยคนแรกหยิบคำถามค่ะ พี่แนนพี่แนน
กินแล้วค่ะ
ฉันเลือกคำถามจากคณะกรรมการค่ะ
เชิญเลือกคำถามจากคณะกรรมการค่ะ
ความใฝ่ฝันคณะกรรมการ
อ่ะน้องปอนแกะให้หน่อยค่ะน้องปอน
เดี๋ยวฉันถือให้
โอ๊ยคำถามแกะยากด้วยนะคะ
แกะเลยค่ะแกะเลย
กรรมการเติมหน่อยเสียงเนี่ย
เออกรรมการเติมหน่อยเติมหน่อยเติมหน่อย
เติมนะคะ
อีเดียวคือแข็ง อ่ะได้ใช่ไหม
อ่ะคำถามแรกจากคณะกรรมการ
ไอ้เหี้ยคณะกรรมการงง คณะกรรมการงง
อ่ะเงียบค่ะทุกคนขออยู่ในความสงบนะคะ
จากคำถามขออนุญาตเลือกผู้เข้าประกวดได้ไหมคะ
พี่แน
ผู้เข้าประกวด
ไม่
อ๋อโอเค
ไม่บอกกับผู้เข้าประกวดท่าน
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวอนุญาตให้คณะกรรมการเป็นคนหยิบคำถามแล้วถามละกันเนาะเลือกถาม
ขออนุญาตเลือก Miss Universe จากสายการ
เราเสียงดนตรีนิดนึงค่ะ
สายการบินอะไรที่
กะหรี่แอร์ไลน์ค่ะ
อะไรคุณโยชิค่ะ
โอเค คุณโยชิเดินข้างหน้าค่ะ
เดินมาตรงนี้ค่ะ
มาค่ะ
เดินให้ตรงค่ะ เดินให้ตรง
คำถามแรก
โอเอ๋ขี้เกียจเช็ดค่ะ
แม่หนูหิวแล้วแม่หนูหิวเรามาอ๋อโอเค รบกวนเตรียมน้ำล้างคอให้ผู้เข้าประกวดด้วยนะคะ คำถามสำหรับคุณโยชิค่ะ
ค่ะต่อเลยค่ะ
สู้ไหวเลยนะคะ ของกินที่มีขนที่คุณชอบกิน และของกินที่มีลักษณะเป็นแท่งยาวที่ชื่นชอบกิน คืออะไรคะ กล้วยค่ะ
มีขนค่ะ
จงอธิบายลักษณะที่คุณชื่นชอบ
ต้องใจเย็นๆสติ
กรุณาอธิบายเพิ่มเติมค่ะ
อ่ะตอบค่ะ
ค่ะไพรินชอบกินทุเรียน
โอ้ยเนี่ย
ทุเรียนมีขนเหรอ
รบกวนฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าเรามีสติแล้ว ว่าเรามีสติแล้ว
ยังไม่จบเลย
ของกินที่มีขนและมีลักษณะเป็นแท่งยาวที่คุณชอบรับประทาน ต้องการให้ทวนคำถามอีกครั้งไหมคะ
Again please.
อีดอกถามคณะครูไม่ได้ตอบ
แล้วนะคะ เบอร์8นะคะเดี๋ยวให้คุณวรศักดิ์เลือกว่าจะให้ใครเป็นคนตอบคำถามที่ได้มา
แรงนี่แม็กเอาอะไรคะเนี่ย
มีคนบ่น
แกะยากกว่า อุ้ยค่ะ แกะยากกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ อ๋อที่ไม่ได้ส่งเมโม
เอาพิธีกรลิ้นพัน เอาแว่นสายตา
งานกลุ่มเหรอคะ งานกลุ่มเหรอคะ งานกลุ่มใช่ไหมคะ
คำถามนี้อยากเลือกให้ใครเป็นคนตอบ
โป่ง
คำถามมีอยู่ว่า อ่านเลยค่ะ
ให้ใครคะให้ใครคะ
อ่านคำถามก่อนอ่านคำถามก่อน
คำถามคือหากขอพรได้หนึ่งข้อ อยากจะขอพรว่าอะไร และในพรนั้นจะต้องมีคำนำหน้าว่ากระ และลงท้ายด้วยคำว่าโปก อันนี้ต้องเอาคนมีประสบการณ์สูงเป็นสายบางเขนออกมา
โอเคค่ะ กระต่ายบางเขนเป็นผู้ตอบคำถามนี้คำถามมีอยู่ว่าหากขอพรได้หนึ่งข้ออยากจะขออะไรแต่ในพรนั้นต้องมีคำว่ากระขึ้นหน้าและคำว่าโปกในคำสุดท้ายเชิญตอบคำถามค่ะ
หากขอพรที่หนึ่งข้อ สำหรับเจแววแล้ว ต้องขอให้เกาหลีในสังกัด เจริญเติบโตจากเด็กธรรมดา เด็กหัวโปก
ได้อยู่ไปอยู่ โอเค จบยัง
ให้รุ่งเรืองต่อไปในอาชีพการงานค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ อ่ะท่านถัดไปขอน้องตัว
อุ้ยลืม keep character
อ่านคำถามก่อนค่ะอ่านคำถามก่อน
เมื่อกี้ไม่เยอะเรียนมาจากเกาหลีเกาหลี
มันมีมรกตมีบุษราคัมมีนิลจินดา มีอเมทิสต์โกเมน โรสควอตซ์ แล้วพลอยไพลินจะเป็นด้วยไหม
อ่ะตอบค่ะ
เอาไหนไม่นะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
เอาใจไปเลยก่อนตอบต้องมีท่าด้วยต้องมีท่าด้วย
พลอยไพลินจะเอาด้วยไหม เอาด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเพื่อนมาหมดแล้วก็ต้องไปค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ มอเอกมอเอกขอบคุณค่ะ
ใครไม่เคยดูมีเกินใน YouTube นะคะ ท่านถัดไปตอบคำถามแบบพวกตลกอะกันเลยอะ
พี่เก๋มีแต่คำถามกระเทย
คำถามมันก็ตกคาเฟ่
มันก็โรยคิด
นี่ไงลูกแม่กระเทยอยู่ตรงนี้ค่ะตอบได้
อ่ะคำถามนี้อ่านแล้วอยากให้ใครเป็นคนตอบ ตอนนี้เราเหลือผู้เข้าประกวดหนึ่ง
เด็กในสังกัดฉัน
สามท่านใช่ไหม
นะคะ
ใครคนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเด็กในสังกัดแม่ไง
โอเค
เดี๋ยวพิธีกรยังไงเนี่ย
พี่ดอกเล่าก็ไม่ได้แดก
ใจเย็นค่ะ
อุ้ยลืม keep character
โอเคค่ะอ่านคำถามค่ะแล้วเลือกผู้ตอบแล้ว อ่ะฟังค่ะคำถาม
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง ตกลงแล้วปลาทองเก่งเรื่องอะไร
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทองตกลงแล้วปลาทองเก่งเรื่องอะไรคะ
เอา
ไปเลย
ตอบคำถามค่ะ
ไม่ต้องใส่หน้าไปพูดตรงนู้นตรงนู้น
อ่ะตอบคำถามค่ะ
ปลาทองเก่ง
เก่งเรื่องอะไรคะ
เก่งคำที่พูดว่าโคม
อันนี้แอบด่าหรือเปล่า โอเคค่ะอะไรต่อ
ทีมตอบแรง
คำถามมีอยู่ว่า สู้เขาสิวะอีเหยง แล้วอีเหยงสู้กับใคร และเรื่องอะไร
สู้เขาดีไว้หญิงแล้วหญิงอ่ะ สู้กับใครเรื่องอะไร
ตัวคำถามไหม
ตัวคำถามอีกรอบค่ะน้องปอน
สู้เขาสิวะอีเหยงแล้วอีเหยงสู้กับใคร และเรื่องอะไร
อ่ะน้องเบนตอบค่ะ
ดูได้ดิ
ตอบคำถามค่ะ ตกลงแล้วหญิงสู้เรื่องอะไร
สรุปแล้วอีหญิงสู้กับใคร
สองแก้วเพื่อมาตอบคำถาม
แล้วอีหญิงสู้กับใคร
อ่ะคนเมาตีกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเลือดให้ค่ะ
อ่ะตอบค่ะอย่าอ่อมค่ะ อย่าบิดค่ะอย่าอ่อมค่ะรอนานแล้วยานแล้วค่ะ
คำถามเมื่อกี้เป็นคำถามของหนู
อย่าล็อกมงอย่าล็อกมงค่ะ อย่าล็อกมงค่ะ
อย่าว่าลูกฉัน
ใจเย็นค่ะเรียนสารตายายเนาะ
พี่ดอกสารได้ยายว่าอีหญิงแล้วอีหญิง
อีดอกนี่มาแนวเดียวกันกับอีคนนั้นเลยค่ะห้ารอบ
นางงไม่ไหวแล้วนางคนงง
เปลี่ยนคำถามไหมคะ
หรือเปลี่ยนคนไปไหนมาคะ คุณจะตอบไปว่าอะไร
พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ
กลับเรียนประธานที่เคารพทุกท่านนะครับผม
มาเนี่ยมันก็ทายกเลยอะ
พรุ่งนี้ไปไหนใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ไปไหนมา
พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ
ไปไหนมาครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
อะไรวะ
โอ้โหดีเลย
แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกว่าใจว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไหมกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก๊กปอ
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나.
이게 무슨 사이인 건지.